ระยะเดิมนะครับ เป้าเดิมนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เอาใจแฟนคลับ cz สักหน่อยนะครับ เชื่อว่าผู้ที่ใช้ปืน cz เจ็ดสิบห้า นะครับ เคยทำนะครับ เชื่อว่าเคยทำ เคยทำในที่นี้ก็คือ search เข้าไปใน Google บ้าง ใน ChatGPT บ้างนะครับว่า cz เจ็ดสิบห้า ใช้กระสุนบวก P ได้ไหมนะครับ แล้วก็คำตอบที่ขึ้นมานะครับ ก็คือประมาณว่าถูกห้ามว่าไม่ควรใช้นะครับ จริงๆแล้วใช้ได้นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องกระสุนบวก P ในชั้น เก้า มม นะครับ กับปืน cz เจ็ดสิบห้า ดังที่ผมมีหรือว่าดังที่หลายๆท่านมีนะครับเดิมทีแล้วนะครับ cz เป็นปืนที่ถูกออกแบบมาก็รวมๆห้าสิบปีนะครับ ระบบกลไกนั้นก็ถือว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ cz เจ็ดสิบห้า เป็นปืนที่โครงสร้างนั้นแข็งแรงมากนะครับ โครงสร้างนั้นทำด้วยเหล็กทั้งกระบอกนะฮะ ซึ่งความแข็งแรงนั้นผมว่าเหลือเฟือนะครับ ต่อให้แม้ว่าเป็นปืนที่รุ่นเก่ากว่า cz เจ็ดสิบห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโครงสร้างที่ทำด้วยเหล็กนะครับ เชื่อว่ากระสุนอย่างพวกบวก P นี่สบายๆนะครับ กระสุนบวก P นะครับผมเองพยายามพูดคุยอยู่หลายคลิปนะครับ ในเรื่องของแรงดันนะครับในเรื่องของยี่ห้อหรือว่า รูปแบบของหัวกระสุนต่างๆนานานะครับ จะว่าไปแล้วนะครับความแรงของกระสุนบวก P นะครับก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากแรงดันทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่น แรงดัน เก้า มม นะฮะ ก็จะอยู่ในประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ก็จะบวกขึ้นมาอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะฮะ ก็ถือว่าตัวปืนยังสามารถรองรับ แรงดันระดับนั้นได้อยู่สบายๆนะครับ บางคนนี่ถึงกับทุกข์ร้อนนะครับว่ากระสุนบวก P เนี่ยมันจะซื้อมาแล้วจะยิงได้ไหมกับปืนตัวเองนะครับ พอดีกระสุนบวก P ผมไม่ได้เก็บไว้ที่นี่นะฮะ เก็บแต่ไม่บวก P นะฮะแต่ก็เป็นในชั้นพวก premium grade นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Remington Golden Saber นะครับ หรือจะเป็น Federal Hydra Shock นะครับ กระสุนเหล่านี้ไม่บวก P นะครับแต่ว่า เท่าที่ทำการทดสอบการยิงนะฮะ ผมก็ว่าคดีดิ้นพอสมควรนะครับ ก็ใช้ได้นะฮะ ขนาดไม่บวก P ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะ นี่นะฮะ ยิงได้ไหมตอบว่ายิงได้นะครับปืนเสียหายไหมตอบได้เลยครับว่าไม่เสียหายอย่างแน่นอนนะครับ ท่านจะยิงสักพันนัดหมื่นนัดก็ไม่เสียหายนะครับเพียงแค่ยิงแล้วดูแลรักษาตามกฎเกณฑ์ของเขาท่านเองนะครับ มันเข้ารังเพลิงได้มันยิงได้ทันทีนะครับสำหรับปืน cz นะครับ กระสุนหัวรูรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ มันไม่ขัดลำนะครับ จะเป็นหัวรูของบวก P และไม่บวก P นะฮะ มันก็ไม่เคยขัดลำสักทีนะฮะ ขอให้มันเข้าในรังเพลิงได้นะครับเดี๋ยวผมลองโหลดให้ดูนะครับ มัน มันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับว่าเอกสุนบวก P มันจะทำให้ โหลดเข้ารังเพลิงไม่ได้นะครับ มันก็ปอกหน้าตัดเท่ากันนะฮะเพียงแค่ต่างแค่ดินขับนะครับ นี่ก็เป็นกระสุนเฟเดอรัลนะครับ มันโหลดได้นะครับปกตินะครับ ท่านใดที่ซื้อกระสุนบวก P มานั้นก็ เอามาใช้ติดปืนเลยนะฮะเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะฮะ อันนี้ก็เป็น Remington Golden Saber นะครับ ปกตินะครับ ปกตินะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าผู้ที่ ใช้ปืน เก้า มม cz นะครับก็ บางครั้งนะครับก็อยากจะได้กระสุนที่มันแรงๆอ่ะเออ แรงๆดูซิอะไรเงี้ยมันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ใช้งานได้นะครับบวก P นะครับ ที่มีขายในบ้านเรานะครับ ใช้งานได้ทุกยี่ห้อนะฮะบวก P นะครับ เชื่อไหมครับว่าครั้งหนึ่งนะครับผมเคยใช้กระสุน บวก P บวกนะครับกับปืนกระบอกนี้นะฮะ ก็คือกระสุน Winchester Ranger นะครับ ประมาณปี น่าจะประมาณปีห้าสี่นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ผมเคยซื้อมากล่องหนึ่งนะฮะ สมัยนั้นก็กล่องละ หกพัน นะฮะ หนึ่งกล่องก็บรรจุห้าสิบนัดนะครับ ถือว่าแพงมากนะครับแพงมากแต่ก็ด้วยความอยากลองนะฮะอยากรู้อยากเห็นนะฮะก็เอามาทดลองทำการยิงเล่นนะฮะ สุดท้ายแล้วก็ยิงเล่นจนหมดนะฮะไม่เหลือแม้แต่นัดเดียวเลยนะฮะ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเกรนบวก P บวกนะฮะตัวนั้นถือว่าแรงนะฮะ แรงก็ ก็มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับปืน CZ กระบอกนี้ก็ยังรับใช้ได้ปกตินะครับ จะเป็น cz เจ็ดสิบห้า Compact หรือ เจ็ดสิบห้า บี นะฮะพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ กระสุนบวก P นะฮะได้ยันบวก P บวกนะครับ ในคู่มือไม่ห้ามไว้นะครับ ในคู่มือไม่ได้ห้ามไว้นะครับผมพยายามดูในคู่มือแล้วไม่มีคำว่าห้ามไว้นะครับ ท่านใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับ มีเพื่อนสมาชิกสอบถามผมหลายท่านนะครับว่า มันใช้ได้ไหมล่ะบวก P ใช้แล้วจะพังไหมนะฮะ โอ้ถ้าปืนระดับนี้พังเพราะกระสุนบวก P เนี่ยก็ไม่ต้อง ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ ก๊อกโครงสร้างเป็นโพลิเมอร์ยังยังไม่เป็นไรเลยนะกระสุนบวก P นะครับ ภาษาอะไรโครงสร้างเหล็กนะฮะอย่างเช่น cz เจ็ดสิบห้า บี อย่างเงี้ยนะครับ ปัญหาอย่างเดียวนะฮะก็คือ มีตังค์ซื้อลูกให้ยิงหรือเปล่าท่านเองนะครับ มีเพื่อนสมาชิกอยากให้ผมยิงให้ดูเลยนะฮะบวก P นะฮะ ผมก็อยากยิงนะฮะลองสนับสนุนค่ากระสุนมาสินะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ คลิปนี้ก็มาพูดคุยกัน เบื้องต้นประมาณนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนที่ใช้ cz เจ็ดสิบห้า ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดสิบห้ารุ่นเก่าๆนะฮะ เจ็ดสิบห้า Compact นะฮะ เจ็ดสิบห้า บี พวกนี้นะฮะ พวกนี้ใช้งานกระสุนบวก P ได้อย่างสบายใจเลยนะครับ ถ้ายิ่งใครใช้พวกตระกูล เอส พี ศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ Shadow อย่างนี้เนี่ยโอ้โหเหล็กทั้งรุ่นเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะเกิดการเสียหายจาก จากแรงดันของกระสุนนะครับ ปืนเขาคิดค้นไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่ากระสุนแรงดันเท่านั้นเท่านี้เขาสามารถทนได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับปืนพวก ยู เอส Army นะครับก่อนที่เข้าประจำการนะครับ เทคโนโลยีเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับเขาบอกว่าต้องทดสอบกระสุนโดยที่ไม่พังคามือภายใน หกพัน นัดนะครับ เขาก็ผ่านนะฮะ ดูซินะฮะ ขนาดเหล็กเขารุ่นนั้นนะฮะเขายังไม่เป็นไรเลยนะฮะและเหล็กปัจจุบันนี้จะดีขนาดไหนนะฮะก็ลองนำมาคิดกันนะครับ วิทยาศาสตร์สามารถหักล้างความเชื่อความคิดได้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อผู้ที่ใช้ปืน cz เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็คลิปหน้าพบกันนะครับผมจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันก็อย่าลืมติดตามนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับผม